ทางสายกลางคือหนทางแห่งความพ้นทุกข์ ในชีวิตของมนุษย์เรามักเผชิญกับความสุดโต่งอยู่เสมอ บางคนหลงในความสุข ปล่อยกายใจให้ไหลไปตามกิเลส บางคนกลับกดข่มตัวเองจนเกินพอดี แต่ทั้งสองทางนั้นล้วนไม่อาจนำไปสู่ความสงบแท้ได้ พระพุทธเจ้าทรงค้นพบหนทางใหม่ หนทางที่เรียกว่า มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง ซึ่งหมายถึงแนวทางดำเนินชีวิตที่ไม่เอนเอียงไปสุดขั้วใดขั้วหนึ่ง เป็นหนทางแห่งปัญญาที่พระองค์ทรงใช้จนตรัสรู้ ในระหว่างการแสวงหาความจริง พระพุทธเจ้าทรงลองทั้งสองสุดโต่ง คือความหมกมุ่นในกามสุข และการทรมานตน พระองค์ทรงเห็นด้วยพระปัญญาว่า ทั้งสองแนวทางนี้ไม่ทำให้เกิดความบริสุทธิ์แห่งจิต และไม่อาจนำไปสู่ปัญญาได้ เมื่อพระองค์ละทั้งสองทางนั้นเสีย จึงตรัสรู้ถึงหนทางสายกลาง ซึ่งประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์แปด ได้แก่ ความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีวะชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ และสมาธิชอบ นี่คือเส้นทางแห่งความพอดีที่ไม่หย่อนเกินไป ไม่ตึงเกินไป เป็นการดำเนินชีวิตด้วยปัญญา รู้เท่าทันเหตุแห่งทุกข์ และหนทางดับทุกข์ ยกตัวอย่างเชิงปฏิบัติ พระพุทธองค์ทรงเปรียบชีวิตเหมือนการดีดพิณ ถ้าสายหย่อนเกินไป เสียงไม่ไพเราะ ถ้าตึงเกินไป สายก็ขาด ฉันใดก็ฉันนั้น ชีวิตคนเราก็ต้องรู้จังหวะของใจ ไม่เคร่งเกินไปจนเครียด และไม่ปล่อยปละจนหลง ทางสายกลางไม่ได้หมายถึงการทำครึ่งเดียว แต่คือการรู้ความพอดีในแต่ละสถานการณ์ รู้ว่าเมื่อใดควรทำ เมื่อใดควรหยุด และเมื่อใดควรปล่อยวาง ทางสายกลางจึงเป็นการดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจในเหตุและผล ไม่ตกอยู่ในความประมาท ไม่ปล่อยใจให้หลงไปตามสุขหรือทุกข์ เมื่อจิตตั้งอยู่ในทางนี้ได้ ย่อมค่อยๆสงบ เย็นและสว่างด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า มัชฌิมาปฏิปทาเป็นทางสายกลาง อันให้เกิดปัญญา ความรู้แจ้ง และความสงบ เป็นทางที่นำไปสู่พระนิพพาน ดังนั้น ทางสายกลางจึงมิใช่เพียงแนวคิด แต่คือแนวทางชีวิตที่นำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริง เมื่อเราดำเนินชีวิตด้วยความพอดี เราจะพบว่าความสงบไม่ได้อยู่ไกลเลย